ควรทราบ เราเป็นพิธีกรต้องสุภาพต้องสุภาพและคำพูดที่ติดลบสำหรับพิธีกรฝากไว้นะครับหนึ่งเจอคำว่าเจอบางครั้ง ใช้ในบางงานก็ไม่เป็นไรพูดกับแฟนไม่มีปัญหาครับมาเจอกันตัวเองมาเจอกันแต่ถ้าบางงานใช้ในพิธีการคำว่าเจอบางทีเหมือนกับให้มาตีกันเช่นให้คนขับรถมาเจอกับอธิการบดีที่หน้าห้องนะครับ ให้มาตีกันให้มาเจอกันให้มาตีกันนะสองสูญเสีย ตอนนี้เราได้สูญเสียคือท่านคณบดีท่านไปเป็นอธิการบดีเนาะเราได้สูญเสียบุคลากรที่มีค่านะครับอันนี้ตายแล้วนะครับนี่ตายแล้วนะ อีกแล้ว อีกแล้วใช้บางครั้งก็ติดลบนะครับเช่นท่านอาจารย์มาเยี่ยมพวกเราอีกแล้วหมายความว่าไงครับมาเยี่ยมทีไรก็ได้เสียเงินเลี้ยงได้ย่างทุกทีนะครับไม่จำเป็นอย่ามาเลยอีกแล้วเนี่ยต้องระวัง สะสม วันนี้ท่านอาจารย์วิทยากรบรรยายดีมากพวกเราสาขาวิชาภาษาไทยจะตอบแทนอย่างสะสมนะครับ สะสมเนี่ยมันใช้กับการลงโทษนะครับนะมันไม่ใช้กับการตอบแทนนะมีประวัติใช้กับอาชญากร อ่านประวัติวิทยากรอย่าไปบอกว่าวิทยากรมีประวัติเพราะมีประวัติมันใช้กับโจรนะครับนะ ไปบางงานเนี่ยพิธีกรอ่านประวัติวิทยากรเนี่ยซึ้งมากนะที่ไปบรรยายนะพิธีกรเนี่ยอ่านซึ้งมากเลย ดนตรีก็คอเบาๆเหมือนอ่านงานศพนะครับ ท่านประธานที่เคารพ ต่อจากนี้เราจะได้รับฟังการบรรยายซึ่งขออนุญาตนำเรียนท่านประวัติท่านวิทยากร ท่านวิทยากรเกิดเมื่อวันที่ใช่เลยที่ว่าเนี่ยพยมเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังโดยดีและตำแหน่งสุดท้ายเราไปเป็นพิธีกรนะครับ งานเกษียณไม่ใช่คำว่าไม่ใช้คำตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายใช้กับงานศพอย่างเดียว ใช้กับงานศพอย่างเดียวนะฮะเกษียณแล้วเราไม่รู้หรอกว่าท่านจะไปไหนต่อนะฮะ และอีกคำหนึ่งติดปากมาเมื่อกี้คือคำว่าเกษียณเห็นไหมติดปาก เกษียณอายุราชการต้องพูดให้ครบนะครับบาลีเกษียณแปลว่าสิ้น ภาษาบาลีเกษียณแปลว่าสิ้นถ้าเราไปบอกว่าคุณครูเกษียณอายุแสดงว่าสิ้นอายุครับตายแล้วครับตายแล้วนะเราต้องพูดให้ครบเกษียณอายุราชการเนาะฝากท่านไว้